สีม่วง ชมพู มันมาแรงเลย พร้อม เดินหน้าสามเก้าปฏิบัติทั้งสองสีเดินหน้าใกล้ๆกันหน่อย หัวหน้าดูดี ต่อไปนี้ บานเย็นชนะอีกแล้วเลย ม่วงนายมีประสบการณ์ นายเห็นเขาแสดงมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยแสดงเองถูกต้อง เราแหละแอบมองสีม่วงอยู่ผ้านายสวยมาก โอ้โหเราชอบ เราชอบท่านายตั้งแต่แรกนะ นายมีสิทธิ์ชนะสีนี้ถ้านายมั่นใจแล้วเป็นหนึ่งเดียวขอเป็นกำลังใจให้ พร้อม นับหนึ่งสองสามเลยนะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นต้องขอแล้วเออฟัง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 เออ เออเออ โอเคเอโอเคไหมเห็นไหมโอเคนะ